เรือภาคที่สอง ในการจัดการแข่งขันเรือใบนะครับปีนี้เป็นปีที่สองครับชื่อว่าสงขลารีกัตต้า
นาวาโทกรวัฒน์ชูศรีผู้จัดการกิจกรรมกีฬาเรือใบฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองเปิดเผยว่าวันที่ สามสิบ มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาร่วมกับทัพเรือภาคที่สองจัดแข่งขันกีฬาเรือใบสงขลารีกัตต้าครั้งที่สองที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์ใกล้กับลานดนตรีถนนชลาทัศน์เขตเทศบาลนครสงขลาเพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและส่งเสริมเยาวชนหันมาเล่นกีฬาทางน้ำพร้อมผลักดันให้เป็นสนามแข่งเรือใบระดับชาติในอนาคตโดยจะมีนักกีฬาเรือใบที่จะเข้าร่วมแข่งขันประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ลำจากสโมสรเรือใบในพื้นที่ภาคใต้และทั่วประเทศเดินทางเข้ามาร่วมแข่งขันในครั้งนี้สำหรับนักกีฬาส่วนใหญ่ที่เข้ามาแข่งขันเรือใบออฟติมิสจะเป็นเด็กและเยาวชนอายุ แปด ปีขึ้นไปส่วนเรือใบแบบเลเซอร์ก็จะเป็นผู้ใหญ่เสียส่วนใหญ่ขอเชิญชวนพี่น้องชาวสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียงในภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่มีความสนใจในกีฬาเรือใบอยากทราบอยากรู้ก็สามารถร่วมรับชมการแข่งขันได้ที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์ใกล้ลานดนตรีเขตเทศบาลนครสงขลาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาของวันที่ สามสิบ มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โครงการนี้เป็นโครงการที่ทางอาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ ร่วมกับทัพเรือภาคที่สอง ในการจัดการแข่งขันเรือใบนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สองครับ ชื่อว่าสงขลารีกัตต้า ก็เป็นการเผยแพร่กีฬาเรือใบให้กับ ชาวสงขลา แล้วก็บริเวณใกล้เคียงได้รู้จักมากขึ้นครับ เพราะว่าเนื่องจากภูมิประเทศของสงขลาเนี่ยเป็นชายหาดที่เหมาะแก่การเล่นเรือใบ แล้วก็มี มีคลื่นลมที่กำลังดีในการเล่นเรือใบครับ แล้วก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดในการที่จะมีนักกีฬาจาก ต่างจังหวัด จากทั่วประเทศครับเข้ามาร่วมการแข่งขันครับ
ปีนี้จะมีเรือไปประมาณกี่กี่กี่ลำครับ
ปีนี้เรือใบที่จะเข้าร่วมน่าจะประมาณ ห้าสิบ ลำถึงหก ห้าสิบถึงหกสิบ ลำครับ
เอ่อระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
จัดการแข่งขันในวันที่ สามสิบ มีนาครับจนถึง สอง เมษายนครับ ในวันที่ สามสิบ มีนาก็จะเป็นพิธีเปิด แล้วก็ได้แข่งทั้งหมด สี่ วัน นะครับ แล้วก็วันที่ สอง เมษายนก็จะเป็นพิธีปิดก็เชิญชวนพี่น้องชาวสงขลานะครับ
มาดู
แล้วก็พื้นที่บริเวณใกล้เคียงในภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็ใครที่มีความสนใจในกีฬาเรือใบ อยากทราบอยากรู้ก็สามารถมาร่วมรับชมการแข่งขัน กันได้นะครับ ที่จังหวัดที่บริเวณหน้าหาดชลาทัศน์ นะครับ ตั้งแต่เช้าเลยครับ ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สี่โมงเย็นครับ ในช่วงวันที่ สามสิบ มีนาถึง สอง เมษายนปีนี้ครับ